สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะจะเจอกับกิ๊กค่ะ วันนี้อยากจะมาตอบคำถาม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยพี่กิ๊กค่ะหนูน่องใหญ่ทำยังไงดีคะพี่กิ๊กมีท่าลดน่องไหมมีอะไรมาแนะนำกันไหมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหลายคนอาจจะคิดว่าการวิ่งทำให้น่องเราดูใหญ่ทำให้มันดูเป็นกล้ามเนื้อตอนแรกเลยกิ๊กก็คิดแบบนั้นแต่เอาเข้าจริงเนี่ยกิ๊กอ่านจากข้อมูลหลายๆเว็บไซต์รวมถึงเว็บไซต์พันทิปด้วยเขาก็จะมีแบบสังคมในเรื่องของการลดน้ำหนักการออกกำลังกายก็ถามกันเหมือนกันนะคะว่าวิ่งทำให้เราน่องใหญ่จริงหรือไม่กิ๊กอ่านเนี่ยหลากหลายเว็บไซต์เลยซึ่งต้องบอกว่า 100% บอกเลยว่าไม่จริงนะคะแล้วก็คุณหมออะไรก็บอกว่าไม่จริงการวิ่งไม่ได้ทำให้น่องใหญ่แต่ถ้าเราออกกำลังกายแบบ คือการใช้กำลังขาหนักๆไม่ว่าจะเป็นการปีนหน้าผาจำลองหรือแม้กระทั่งว่าเราปั่นจักรยานนะคะออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเคยได้ยินเนอะที่เขาบอกว่าแข้งเหล็กแข้งเหล็กเนี่ยปั่นจักรยานแบบเร็วๆนานๆอันนี้น่องใหญ่หรือแม้กระทั่งโอเควิ่ง วิ่งแต่ว่าวิ่งแบบวิ่งเร็วมากอะวิ่งแบบติด speed อันเนี้ยนะคะก็ทำให้เราน่องใหญ่มีกล้ามเนื้อที่น่องเห็นได้ชัดเหมือนกันแต่ค่ะกิ๊กเป็นคนที่ชอบวิ่งใช่ไหมคะกิ๊กวิ่งทุกวันและการวิ่งมันดีอย่างนี้คือมันเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยมันช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญร่างกายมันไม่ใช่แค่ต้นขาเท่านั้นที่ลดน่องที่ใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะมาจากไขมันหรืออะไรก็ตามแต่มันจะช่วยทำให้น่องของเราอะเล็กลงเล็กลงเล็กลงการวิ่งนะคะถ้าอยากจะวิ่ง เพื่อให้น่องมันลดกิ๊กแนะนำเลยแหละว่าให้วิ่งเพราะอะไรมันง่ายที่สุดและสำหรับการลดน่องนะคะ วิ่งไม่ต้องเร็วมากวิ่งช้าๆแล้ววิ่งโดยการใช้นะคะส้นลงไปก่อนลงไปที่พื้นก่อนไม่ใช่วิ่งแบบว่าเอาปลายเท้าลงนะคะวิ่งแบบเอาส้นลงง่ายๆวิ่งยังไงเดี๋ยววิ่งให้ดูนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะกิ๊กก็อยากให้ออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะคะเพราะว่าจริงๆมันลดได้ทุกส่วนรวมถึงน่องของเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะวิ่งเอาส้นลงก่อนไม่ต้องวิ่งเร็วมากนะคะวิ่งแบบตามปกติแล้วก็แบบช้าก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะวิ่งไปเรื่อยๆค่ะสัก20นาทีขึ้นไปก็ช่วยให้น่องเราเล็กลงได้อย่าไปคิดนะคะว่าวิ่งเราทำให้น่องใหญ่ไม่ใช่นะคะลบความคิดนั้นออกไปเลยนะจ๊ะแล้วก็เพื่อนๆค่ะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามฝากกันเข้ามาได้เช่นเคยกิ๊กก็จะนำคำถามที่ถามกันแบบเยอะมากๆเลยมาตอบกันในคลิปแบบนี้แหละหรือค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะให้กิ๊กทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแนะนำเกี่ยวกับอะไรก็บอกกันได้เช่นเคยนะคะใครรักใครชอบใครอยากคอมเมนต์อย่าลืม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดตรงกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็แฟนเพจ Facebook ค่ะติดตามกันได้เลยนะคะกับกิ๊กกี้กิ๊กนั่นเองนะคะหรืออยากจะมาเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็ add ได้เช่นเดียวกัน inbox กันเข้ามาได้นะคะกิ๊กก็ยินดีตอบคำถามเช่นเดียวกันนะคะคลิปหน้าค่ะจะเจอกันได้ใหม่จะแนะนำในเรื่องของอะไร ให้กำลังใจในเรื่องของอะไร ออกกำลังกายท่าไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้กิ๊กลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย